วันนี้พวกเรากลุ่มยันดารานะคะ จะมาแสดงเออขอแนะนำตัวก่อนละกัน <laughs> ชื่อหน่อยค่ะเอ่อทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านบิงและโรงเรียนไตรมิตรวิทยาค่ะ
ชื่อก้อยค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านเพิกแล้วก็ดงพองค่ะ
ค่ะ ชื่อแปมนะคะ อยู่โรงเรียนบ้านจอหอค่ะ
ค่ะ ชื่ออ้อค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านดอนม่วงและโรงเรียนโพธารามพิทยาคมค่ะ
ชื่อนุ้ยค่ะ อยู่โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์และบ้านหนองยารักค่ะ
ค่ะ ชื่อนีค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านดอนชมพูกับปปเมืองพีค่ะ
ชื่อโบค่ะ อยู่บ้านหลุมข้าวกับบ้านหนองม้าค่ะ
ค่ะ ชื่อพุ่งค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านท่าช้างกับบ้านหนองสมอค่ะ
ค่ะ ทุมค่ะ โรงเรียนบ้านสำโรงกับโรงเรียนบ้านขนายดีค่ะ
หนูค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านยองแยงพะเนาแล้วก็หนองระเบียงค่ะ
พี่กุ้งค่ะ อยู่โรงเรียนแกหากับวัดประพรมค่ะ
แซมครับอยู่พลสรุปพลสงครามครับ
ชื่อบูค่ะ อยู่บ้านกรูดบ้านกล้วยแล้วก็บ้านละกายค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงละครในเรื่องธุรการทำได้ค่ะ
แห่งหนึ่งคือโรงเรียนบ้านโนนผีหลอก สังกัดสำนักงาน พื้นที่เขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งนะคะ โรงเรียนนี้จะมีผอหนึ่งคน ครูหนึ่งคน นักเรียน สิบสาม คน และธุรการอีกหนึ่งคนนะคะ โรงเรียนนี้จะมีครูเกษียณอายุราชการหนึ่งคน ก็คือคุณครูวันเพ็ญนะคะ และต่อมาผอจะ
แซมมี่ แซมมี่ แซมมี่อยู่ไหนนะมาหาผอหน่อยสิ
ครับว่าไงครับผอ
น้ำผอยังไม่ได้เลยวันนี้
แป๊บนึงครับผอใจเย็น
ขอบใจมากนะจ๊ะ เดี๋ยวแซมมี่ไปตามคุณครูวันเพ็ญมาหาผอทีนะ
ๆครับครับ
เร็วๆด้วย
วันเพ็ญครับผอเรียกผมครับ เรื่องไปคุยงานเกษียณของปีนี้
สวัสดีค่ะ คุณครูคะ นักเรียนขอเก้าอี้ตัวหนึ่งสิคะ แซมมี่เก้าอี้ตัวลูก
จะเก
คุณครูวันเพ็ญพอดีผอมีเรื่องจะปรึกษา อ่าใกล้ๆจะเกษียณแล้วผอคิดว่าจะจัดงานเกษียณ
มีอายุแค่หกสิบเก้าจะเกษียณแล้วเหรอคะ
อุ้ยนิดเดียว ทีนี้ผอก็คิดว่าจะจัดการแสดงสักชุด และจะเชิญตัวแทนทางสำนักงานเขต มาเป็นประธาน
ค่ะ
ก็กะว่าจะให้ธุรการน่ะเขาจัดการแสดงสักชุดจะดีไหมนะ
เอ๊ะเขาจะทำได้เหรอคะ
ก็ยังว่าสิลองทดลองสักนิดเผื่อเดี๋ยวต่อสัญญาก็จะได้พิจารณากันหน่อย
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
แซมมี่
ครับ
ให้ไวให้ไว
กาแฟยังไม่ได้
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวผอจะจัดงานเกษียณให้คุณครูวันเพ็ญผอจะมอบผอจะมอบหมายหน้าที่ให้หนูนะ จัดการแสดงสักชุดหนึ่งต้อนรับเจ้าหน้าที่ของเขต แล้วก็อย่าลืมทำหนังสือเชิญนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารน้ำกาแฟเตรียมให้พร้อม อย่าลืมการแสดงนะ ต้องเอาเด็ดๆนะลูก โอเค เดี๋ยวก็กลับบ้านนะ เลิกเรียนละผอ.กลับก่อนผอ.มีประชุม โอ้วันนี้ผอ.ไม่เข้าหรอกผอ.มีประชุมข้างนอกธุรการก็ได้รับ มาทำ
บอกว่าแบบ มาดีๆแขนตึงๆเอออย่างนั้นแหละเอาขึ้นมา พูดแค่นี้ทำไมต้องร้องไห้ล่ะ
และในวันรุ่งขึ้น งานเกษียณก็จัดโดยธุรการและคุณครู เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงโรงเรียน ผอ.โรงเรียนและคณะครู
นักเรียนมาเตรียมต้อนรับท่านประธานเร็วๆลูกเข้าแถวให้เรียบร้อยแซมมี่เตรียมของเรียบร้อยหรือยัง
นักเรียน
เรียบร้อยแล้วครับ
เออเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวจะไม่ทันท่าน คุณครูวันเพ็ญเชิญทางนี้ค่ะ สนจะมาแล้วนะลูก การแสดงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ดีไหม
ดีครับ
อย่าให้ขายหน้าผอนะ ไม่ได้ไม่ได้เลย เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องสำคัญ หน้าต้องบานไว้ก่อน สวัสดีค่ะ ท่านสนมาถึงแล้วเหรอคะ นี่คุณครูวันเพ็ญค่ะ อ่านั่นธุรการค่ะ นี่นักเรียนมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ จิ้มริม อ่ะ น้ำน้ำได้หรือยังลูก
เชิญสอนอด้านนี้ครับ นักเรียนมาเตรียมการแสดงด้านหลังเวทีเร็ว
สอนอครับ
ทำไมสั่นล่ะลูก
เอามือเลยครับหนาวครับปฏิเหตุ
ใจจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ บานพอแล้ว ตัวดินไม่ต้องอะลูก แค่นี้พอแล้วค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญชมรายการแสดงณบัดนี้ค่ะ
สวยนะลูก อย่าให้ขายหน้า ธุรการเต็มที่
เมื่อพิธีกรพูดจบ สวัสดีครับ เรียนท่านสนแล้วก็ครูแล้วก็นักเรียนทุกคนนะ วันนี้จะมีการแสดงซึ่งได้ทำให้กับครูที่เกษียณในวันนี้นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังครับ ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยนานา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่า เป็นแผ่นฟ้าทานทน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ มา
ค่ะ สรุปว่าอ๋อสรุปว่าธุรการไม่ได้เป็นเพียงแต่ผู้ที่ทำงานเอกสารอย่างเดียว แต่ธุรการยังมีมีความสามารถอื่นๆ อีกหลายด้าน บางคุณครูบางท่านอาจจะไม่สามารถรู้ได้ แต่ธุรการทุกคนสามารถทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ